เป้ง เป้งหมวกมาคาร์บอยมาเออ ศูนย์สิบหก เอเอเอออกเอออกเอไม่มาแถวนี้วะหมื่นหกรวมกันเป็นสองหมื่นโอ้โห เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมคาวบอยสาวนะฮะผมเออ ไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมา ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะผมเกมนี้คือแบบว่าเกมโปรดผมเลยนะเกมโปรดเลยก็ต้องจัดสักหน่อย นะครับผมเกมโปรดต้องจัดกันสักหน่อย เราจะบอกสูตรด้วยว่าทำยังไงนะครับผมถึงจะได้แบบสูตรเฟี้ยวๆสูตรเฟี้ยวๆ อืม หนึ่งร้อยสี่โอเค สูตรเฟี้ยวๆเดี๋ยวบอกเลย เออ เออ อือหือ เอาแล้วไม่ออก ไม่ออกเอ้ย scatter มาไป
Okay.
scatter มาว่ะ เดี๋ยวเขา scatter รอบนี้เสร็จเดี๋ยวผมจัดเลยว่า เข้าสูตรเนี่ยเป็นยังไง มาครับผม ไหลครับผมแปดแปดแปดโอ้สวยจัด เก้าร้อยสิบสองโอเค มาอีกแล้วมาอีกไหลไปดิแล้วหน้ากากสามสองสี่พันแปด หกวิห้าพันห้าสวย สวยหรูอยู่ รอบสุดท้ายโอเครอบสุดท้ายยังให้อยู่ รอบสุดท้ายยังให้อยู่ รอบสุดท้ายก็ยังให้อยู่หุยหกสิบสี่แล้วนะนึกว่าจะให้ต่อ สองพันห้า ยอดรวมมาทั้งหมดนะครับผมเก้าพันนะครับผมโอ้โห มาเข้าสู่กันเลยดีกว่านี่ครับผม กดไปนะครับผมสิบทีเท่านั้นนะครับผมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบนะครับผมอ่ากดตรงนี้นะครับผมสิบทีนะครับผมแล้วลุยกันเลย แล้วลุยกันเลยครับผม แล้วลุยกันเลยครับผม ลุยกันเลยครับผม เป็นไงครับเรื่อยๆมาเรียงๆและคูณสิบหกแล้วหมื่นสี่แล้วจะคูณสามสองไหมไม่คูณว่ะนึกว่าจะไหลไปสามสิบสองจากหมื่นหกแล้วนะครับผม อู้เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ หมวกมา เคป่ะ เคมาหน่อย เค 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 ต้องมา เอาเคยังไม่มาแต่ต้องมาแล้วแหละ เอามาครบเซตเลยสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ มาครบเซตเลย มาแบบสองหมื่นสี่ มาครบเซตปะล่ะ ไปครับต่อดีครับผม เป้ง เป้ง หมวกมา คาร์บอยมา เออ ศูนย์สิบหก เอ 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 ออก เอ ออก เอ ไม่มาแถวนี้วะ หมื่นหกรวมกันเป็นสองหมื่นโอ้โห มา ผมขอดอกสุดท้ายเลย ดอกสุดท้ายทีเดียว มาครับผมเริ่มเลยครับผม เข้าสูตรนี้เป็นยังไงเราไปดูกัน เข้าสูตรนี้เป็นไงไปดูกันครับผม เข้าสูตรนี้เป็นไงไปดูกัน คูณสี่เข้าไปแล้วหกพัน คูณแปดเข้าไปผมสี่พัน เอาคูณสาม คูณสิบหกไปสามหมื่นหกแล้ว เอ ออกอีกเปล่า เอ ไม่ออกอะ เอ น่าออกมาก โอ้โห เอ น่าออกมากแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม